ในคลิปที่แล้วใครได้ดูผมรีวิวโค้ชคนนี้ไปบ้างคุณผู้ชม รูดี้กาเซีย ด้วยชุดหลักของตัวเองเนี่ยยิงฝ่ายตรงข้ามขี้หดตดหายเลยนะครับเนี่ยแต่อย่าลืมนะครับจีเนียสซื้อโค้ชคนเนี่ยมันแถมนักเตะชาวเบลเยียมมาด้วยทั้ง 11 ตัวเว้ยและในคลิปที่แล้วผมได้ไปอ่านคอมเมนต์มาครับมีน้องคนนึงเขาขอมาให้จีเนียสจัด full team ให้หน่อย full นักเตะที่มันแถมมากับโค้ชชาวเบลเยียมบอกคุณผู้ชมตอนแรกผมจะไม่ทำแล้วนะครับผมแต่มีคนดูขอมาจีเนียสก็เลยใจอ่อนนะแค่นั้นแหละเพื่อคนดูผมจะทำ full ให้คุณผู้ชมดูอย่างแน่นอนนะครับ full ทีมชาติเบลเยียมที่มันแถมมากับโค้ชคนนี้เลยนะครับเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำแล้วนะครับเนี่ยมันเปลืองที่อัพไงคุณผู้ชมต้องอัพนักเตะต้องอะไรอีกเยอะครับมันเสียที่อัพทั้ง11ตัวคิดว่า เสียเยอะปะ เสียเยอะมากนะครับแต่เพื่อคนดูไงคนดูอยากเห็นคลิปสนุกสนุกจีเนียสก็เลยยอมจัดให้อ่ะแค่นั้นแหละแต่ขออย่างเดียวได้ไหมฮะใครที่หลงเข้ามาดูคลิปเนี่ยฝากกดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะคุณผู้ชมและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยด้วยการกดไลค์คลิปนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะสู้ฝ่ายตรงข้ามได้หรือเปล่าอ่ะแต่ขออ้อนเอากำลังใจคนดูได้ไหมอ่ะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหมนะครับไปไต่แรงด้วยแรงแต่ละคนแม่งเจอแต่ทีมตึงๆเขี้ยวลากดินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยส่วนเราอะไรฟูทีมชาติเบลเยียมนักเตะที่ไม่คุ้นเคยไม่เคยเล่นนะครับแต่ละตัวก็เข้าพลังเนี่ย96 98 99 100เยอะสุดก็น่าจะเป็น100แล้วนะครับเนี่ยไม่รู้ว่านักเตะคนไหนจะมี double touch หรือเปล่าต้องไปดูในเกมกันอีกทีนะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรผมน่าจะได้กำลังใจจากคนดูด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วล่ะผมมีกำลังใจแล้วล่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมจะสู้ให้ถึงที่สุดสู้เท่าที่จะสู้ได้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมต้องรอดูนะครับว่าจะสุดมันสุดเดือดขนาดไหนนะครับจีเนี่ยจะทำเต็มที่ก็แล้วกันนะฮะเพื่อคนดูคลิปนี้ความสนุกกำลังจะมาถึงแล้วเว้ยแล้วเราไปลุยกันได้เกม มาแล้วครับผมสามคู่ติดสักทีนะโอ้โหเจอทีมเสือซะด้วยคุณผู้ชมมันอ้าปากจะเคี้ยวเขมือบทีมชาติผมแล้วอะครับดูดิ ขอเจอฝ่ายตรงข้ามที่ไม่เก่งได้ไหมอะโคนามิจัดให้ทีนะเพราะว่าผมไม่คุ้นชินกับนักเตะทีมชาตินี้เลยนะคุณผู้ชม โอ้ my god เฮ้ยโคนามิที่กูบอกเจอตึงๆเสือกไม่ค่อยตึงที่บอกขอไม่ตึงมึงเอาแบบ ปีศาจมาให้กันเลยแน่ เอโมเป้กูลิตลูมินิเก้โอ้โหสามตัวหน้าเขา ตัว top ๆของเซิร์ฟทั้งนั้นเลยนะครับแล้วดู3ตัวหลังผม <laughs> ใครบ้างวะเนี่ย เฮ้ยมีสโมสรเล่นกันปะเนี่ยโอ้โหดูดิครับเล่นทีมชาตินี้แต่สโมสรอะไรก็ไม่รู้ไม่ดังเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับแต่เมื่อคนดูขอมาผมก็ต้องจัดให้ครับคลิปนี้ตามใจคนดูจัดอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นขอกำลังใจด้วยนะครับผมใครที่หลงเข้ามาดูนะครับฝากกดติดตามด้วยและขอคนละ1ไลค์นะครับจีเนียตามใจคนดูซะเหลือเกินไม่รู้ว่าเกมนี้ จะเป็นเหยื่อให้เสือเขาขยุ่มหรือเปล่านะครับหรือว่าทีมชาติเบลเยียมของเราเนี่ยจะสู้ได้แบบว่าสูสีมันๆนะครับผมจะตั้งใจเล่นก็แล้วกันนะครับผมแล้วเราไปลุยกันได้เกม มาแล้วครับผม
Choque entre dos equipos que buscan ser protagonistas del torneo.
เล่นในบ้านเขาด้วยโอ้โหแล้วโลโก้มันทีม เสือซะด้วย
Hay una gran expectativa en el estadio y seguramente también cada uno de los lugares en el donde nos están siguiendo.
มาไม่หวั่นอ่ะผม เชื่อมั่นในฝีมือ ตัวเองแค่นั้นแหละ ต่อให้นัก เตะเราจะไม่คุ้นชิน ก็ตาม นะฮะ
Este es uno de los estadios más reconocidos por el bello fútbol,
แม่งตัวดับเบิลทัช ก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับเนี่ยอ้าว
el Giuseppe Meazza.
อยู่ดีบอทเขาเอ๋ยเฉยโอ้โหอย่างน้อยผมก็มีโค้ชใหม่ที่ช่วยนะครับทำให้บอททีมฝ่ายตรงข้ามเอ๋
Si alguno recién se está acomodando, les avisamos que esto ya está en marcha.
ยนะครับ รูดี้กาเซียแค่นั้นแหละ ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือ
Forcejea y recupera el balón.
เปล่า นะครับผมก็พูดเล่นๆแต่แม่ง
Linda pelota, qué bien lo vio.
เวลาใช้โค้ชคนใหม่
Le pegó.
ว่าใจเย็น เวลาใช้โค้ชคนใหม่เนี่ยตัวเกมชอบ เข้าข้างเรามากเลยนะครับเนี่ยคุณผู้
El pase había sido perfecto, pero falló en la definición.
ชมสังเกตจากคลิปที่แล้วอะ อะไรที่มันเป็นไปไม่ค่อย
Se lamenta y razones no le faltan.
ได้มันก็จะมักให้เราเห็นฮะ
La jugada era sencilla, pero letal. Desmarque,
เจนเดอะบอยเกมนี้ฝากแบกด้วยนะพวกเดอะบอยเดอะบอย
pase a la carrera y definición.
ปัด
Solo falló lo último.
สวย เจนครับผมเดี๋ยวกูย่องปาดให้เดอะบอย
Doku.
เดอะบอยตบเข้ากลาง
De Bruyne.
โอ้โหเดอะบอยตบช้าไปนิดเดียวเอง อ้าว อึ๊บโอ้โหไม่ถึงก่อน แล้ว
A ver esta, si viene en una buena contra puede terminar en gol.
โดนสวน ว่ะคุณผู้ชม คืนประตูไปครับผม
Siguió atento a la jugada y lo mandó justo a tiempo, muy bien por él.
บอกตรงว่าเรา มีแค่ 11 คนครับไม่มีตัวสำรองนะ
No tiene suerte con ese pase en profundidad.
ทีมชาติเบลเยียมมันให้มาแค่11 ตัวคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
Vio que su compañero se metía entre los defensores
เราต้องขึ้นนำครึ่ง แรกให้มันได้
e intentó habilitarlo.
ให้ได้อะ
Justito le cortaron el pase.
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ต้องขึ้นนำให้ได้เพราะว่าครึ่งหลังเราลำบากแน่ยิ่งนักเตะไม่มี stamina เนี่ยต่อให้เราเล่นเก่งขนาดไหนเนี่ยนัก
Allí está quedándose con la pelota.
เตะมันไม่เอาแล้วเราก็ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ
¿Cómo se tiró? Le queda justa.
สวย
El arquero se lo entregó.
โอ้โหครึ่งแรกกูโดนนำ เฮ้ยล้ำหน้าปะเอาไม่ล้ำเหรอ
¡Gol, gol, gol, gol!
โอ้โหชิบหายแล้วคุณผู้ชม บอกว่าครึ่งแรกให้นำเขาไม่ใช่ให้โดนนำ พวก
El arquero reaccionó bien en el primer disparo, pero terminó dejando la servida.
บอก ตรงถ้าผมโดน นำเนี่ยครึ่งหลังแทบจะพลิก สถานการณ์เกมไม่ได้เลยนะถ้านักเตะมันหอบแดกอะ
Estupenda reacción para buscar ese rebote. Estuvo atento y no se desatendió de la jugada.
เอาไหนดีวะ ปัด สวยตบ
Volvemos con el marcador 1-0.
โอ้โห
Acaban de pasar al frente en el marcador.
สวย
No tienen que dejar que los rivales reaccionen.
เดี๋ยวกูฝาก แบกด้วยพวก fake shot เชนครับผม
Bélgica necesita recuperarse del traspié del comienzo, tener más la pelota,
ปัด จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละหยอด
buscar asociarse con inteligencia sería un buen comienzo.
คอกโอ้โหแม่งไม่มีใครอยู่ตรงนั้น โหแล้วกำลังจะโดนสวน
Muy atento para bloquear el pase.
สวยไม่ได้ สวนฝ่ายตรงข้าม
De Bruyne.
Fake shot ใจเย็นครับผม โอ้โห
Está atento y corta.
แม่งมันไม่หลงเลย ว่ะ
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
เอ้า เดี๋ยวกู
¡Qué bien la hizo!
ดับโอ้โหโดนชนร้อน โอ้โดกูกิ้งกระหลอนกระหลอนเลยเฮ้ยรู้ดิการเซียมึงไม่สั่งรถให้ทำงานวะ
Se la saca de encima reventando. Onana.
เอาหน่อยดิ อ๋อข้ามไปฝั่งนู้นบ้างฮะ โอ้โหแล้วแบ็คฝ่ายตรงข้ามคาร์
Roberto Carlos estaba bien ubicado para cortar.
ลอสมันรอเลยอะ speed มันมีอะคาร์ลอสมันรอดักเลยอะ
Buena intervención. Pase al hueco.
โอ้ชิบหาย
Mbappé.
แล้วฝั่งเรามีแค่หลัง3ตัวนะครับ ประธานเป้ซะด้วยวะ
Dispara al arco.
สวย
Gran respuesta brillante del arquero Courtois.
โอ้กูตัว เอาไหนดีวะ นาทีที่35แล้วคุณผู้ชมเรายังไม่ได้เปิดฝ่ายตรงข้ามเลยนะฮะ
Messi.
ตึงเกิน โอเค
La pelota traspasa la línea de fondo.
<laughs> ดีนะที่คุณหลินมาจับบอลแล้วออกอ่ะถ้ามันปล่อยออกตะกี้ไม่ได้เตะมุมนะฮะ โอ้37ยังไม่ทำอะไรฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เลยว่ะคุณผู้ชมทีมชาติเบลเยียมเรา อุ้ยปาดไอ้ลูกากูเฟก ช็อตลูกากูซัดนี่ไงล่ะครับพี่ตู้ มาแล้วแค่นั้นแหละไอสัตว์อยู่แมนยูไม่ค่อยยิงพอย้ายทีมเนี่ยยิงเอายิงเอานะครับเนี่ยพี่ตู้อ่ะ โอ้โหแม่งไม่คิดไม่ฝันว่าเกมนี้พี่ตู้เราจะยิงได้ว่ะคุณผู้ชมเป็นเดอะแบกให้ทีมเฉยเอ้าเดอะบอยปาดไปโอ้โห ปาดลูกนี้เหมือนเดอะบอยเล่นฟุตบอลไม่เป็นเลย
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
ว่ะไม่เหมือนใน ชีวิตจริงเลยอ่ะเควินเดอะบอ ย
No lo podían parar.
มันแพ้พี่ตู้เนี่ยพี่ตู้แบกเฉยตัวที่ไม่คิดว่าน่าจะน่าแบกเรานะฮะ
Impresionante. Señoras, señores, se reinicia el encuentro con el partido.
โดกูคิดว่าจะแบก ไม่ยังไม่ได้ยิงเลย ฮะมันมาอีกแล้วโอ้สวยกูตัว สวยจัด
Rápido, recuperaron la posesión.
ขอบเคลียร์ก่อนสวยเคลียร์
Trata de alejar el peligro con el despeje.
ก่อนร้อนเปล่าร้อนร้อนร้อนโอเค จบครึ่งแรกยังเสมอคุณผู้
Arranca el fútbol. Se ha terminado la primera parte.
ชม ยังถือว่าโดน กินแต่ยังกินไม่นิ่มอ่ะแค่นั้นแหละดู
Nos vamos al descanso.
โอกาสการยิงฝ่ายตรงข้าม7
Un primer tiempo interesante, bastante entretenido, con dos goles y un empate que dudo que se mantenga para la segunda parte.
ครั้ง เรายิงแค่ 1 นะครับแต่เรายิงเข้า เลยอ่ะพี่ตู้เรา จบสกอร์คมจัดเลย ว่ะ ต้องรอดูครึ่งหลังนะคุณผู้ชม ว่าเกมมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ
¿Cómo viste los primeros 45 minutos, La Torre?
เอาใจช่วยผมด้วยอ่ะแค่นั้น
Es notable el compromiso, la entrega, la seriedad de este equipo.
แหละ เอาเนี่ยเว้ยครึ่งหลังนี่แหละ
1-1. Nos espera un segundo tiempo
บอกตรงว่าเราเสียเปรียบนะคุณผู้ชมเราไม่มีทางเปลี่ยนตัวได้แล้วเกมลูกเปิดไม่ได้ซะด้วย
emocionante.
เราเปลี่ยนไม่ได้นะ
Estamos viviendo los instantes iniciales del complemento.
ครับตัวมันเพราะว่า มันแถมมาแค่11ตัว ตัวสำรองมันไม่ให้มาเลยนะ เอ้า
No, muy flojo el pase.
เอ้า เอ้าสวยดิโอ้โหโดกูไม่จังหวะเดียวปาดไปอ่ะ
Intercepta y se queda con la pelota. Sí, excelente anticipo.
อุ้ย ปาดต่อสวย จัด
La juega por el medio.
โอ้โหแต่ฝ่ายตรง ข้ามมันวิ่งเร็วกว่ากองหน้าเราอย่างเห็นได้ชัดเลยว่ะ
Qué bien leyó el pase. Corte providencial.
ปาดต่อ
Abre la defensa con un pase entre líneas.
โอ้โหมันก็ยังดักได้อีก ขกสู้นะพวกขกสู้ขกสู้ขกสู้
Thuram no se complica y despeja.
โอ้โหไม่ได้ แล้วโอ้โหหลุดเลยเหรอเกินไปสวย
Con este pase. Intercepción brillante.
โอ้โหหลุดง่ายเกิน เฮ้ยเราได้สวนไปดิครับ
Despeja sin contemplaciones.
คิกเคาน์เตอร์คิกเคาน์เตอร์
Un buen toco. No llegó esa pelota.
อ่ะ โอ้โห ใจเย็นใจเย็นดีกว่าคุณผู้ชม
Hubiera quedado cara a cara para definir. No fue el mejor de los pases, pero es una excelente manera de romper.
เอ้า พี่ตู้แล้วจับ ซัดโอ้โห พี่ตู้สวยจัด first touch ได้ดีมากนะ ดูดิการจับลูกนี้จับบอลยาวแต่แล้วพร้อมซัดด้วยแต่อ้อมแล้วซัดด้วย ไม่ฝ่ายตรงข้ามมึงไม่ดูภาพช้าวะ โอ้โหพี่ตู้ผม first touch จังหวะแรกแล้วแต่อ้อมเราได้ซัดเลยค่ะที่ทำแบบนั้นได้เพราะเรากด speed นะคุณผู้ชมถ้าเรากด speed ตอนที่เราจะพลิกแตะบอลน่ะมันจะแตะบอลยาวให้เรา
Un gol tremendo. Impacta por la velocidad que tomó en cuotas.
อุ้ย ปาดไปเลยสวยจัด
Excelente visión
โดกู
y una ejecución impecable.
โดกูโดกูโอ้โหกระชากไม่หายได้ไงอ่ะมัน แซะได้ไงวะงงวะ
Está ganando por la mínima diferencia. Se ganaron el aplauso de su gente por dar vuelta al marcador.
โหแม่ งลูกากูกู รู้แท้ทิกเฉยเฮ้ยปาด ซัดโอ้โหพี่ตู้ สวยจัดลูกากูกดแฮตทริก อะไรอ่ะตัวไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลยนะคุณผู้ชม ตัวคิดว่าจะไม่แบกแต่แบกเฉยว่ะลูกากู ตอนแรกผมคิดว่าเดอะบอยจะแบกกับโดกูจะแบกครับแต่ลูกากูมาจากไหน อูปิตู้ของจริงโอกาสการยิงน้อยมากแต่เป็นประตูเลยนะครับเนี่ย หูสุดจัด 3-1 เฉย นี่ขนาดโดนเปิดก่อนนะฮะ
Bueno, se tuvo fe el hombre.
ไม่เกินไป ป้าลูกากู
No fue malo el intento, pero a veces hay que parar la pelota y pensar un poco más.
นายของแท้ เดอะแบก เบลเยียมนี่หว่าหุย ตัว กูตัวกูตัวกู
Qué bien puso ese balón. Linda chance de gol, puede ser.
ดูดิตัวกูโดนแซะด้านหลังตลอดเลยว่ะคุณผู้ชม
Messi le saca la pelota y corta la jugada.
แล้วฝ่ายตรงข้ามจะสวน
La pelota nunca le quedó clara para sacar el remate.
ใจเย็น โอ้โหไม่ได้แต่ละคนหอบแดกนะครับปรับ
Había demasiadas piernas,
เกมรับก่อน1ขีด
demasiado forcejeo. Se ensució demasiado la jugada, no pudo ser.
แต่ละคนหอบแดกหมดแล้ว เคลียร์ก่อนโอเค6สู้นะพวก
Saca el balón
สวย
y aleja el peligro.
เจนครับผม
Ah, cómo se salvaron esta, ¿eh?
เขาเล่นพลิก
No se puede creer.
ใช้เหลี่ยมบังโอเค เจนใช้เหลี่ยมใช้ เหลี่ยม
Más allá de la excelente salvada, es preocupante la debilidad defensiva, ¿eh?
ปาดต่อ โอ้โห แต่ละคนไม่มีแรงแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้เรา ทำได้
Gran corrida por el lateral izquierdo.
แค
Veremos si lo aprovechan.
่ ครึ่งสถานการณ์เกมไปเรื่อยๆนะครับ
Messi.
มาดิเมสซี่ตอนแรกมันจะดับนะ มันดับไม่ผ่าน
Quiso irse solo, pero lo cortaron bien. Fue un buen intento.
ตัวกูสวย
La filtra la carrera.
ปัด
Nadie levantó la bandera.
เดอะบอยตบลูกกับกูอยู่ไหน ไม่ถึงโอ
Estaba atento para interrumpir esa acción.
้ไม่ถึงพี่ตู้เกือบได้ยิงลูกที่4แล้วอ่ะ ตอนนี้เราทำแค่ได้เล่นเกมช้าไปนะ คุณผู้ชมเพื่อฆ่าเวลานะ
Ojo que es un equipo con un promedio de altura interesante.
ฮะ อู้สุดเกินไอสัตว์ฟูเบลเยียมกูไม่มีใครแบกนอกจากพี่ตู้เรา
Puede complicar por arriba. Pasó muy bien.
fake shot โอ้โหโดกูก็ไม่ได้เปิดสกอร์เลยว่ะเกมนี้
Centro al área.
คอกโอ้โห โอนาน่า
¡Gol!
โอ้โหจากผู้รักษาประตูเป็นกองกลางฮะ
Una fiesta.
เฮ้ยถล่มเลยแล้วขอดูทีมฝ่ายตรงข้ามก่อนดูคุณผู้ชมไต่แรงผมเจอสายเติมอย่างตึง เฮ้ยเปิดจีเนียสด้วยคิดว่าจะเก่งแต่สุดท้ายดูสกอร์ 4-1 แล้วกดออกหนีอีกละ
Un excelente impacto de cabeza, con la potencia y la dirección justas.
โอ้โหถ้าผมไม่กดหยุดเนี่ยมันไม่กดออกหนีแน่แต่อันนี้ผมกดหยุดดูทีมนะฝ่ายตรงข้ามเลยกดออกหนีทีมโคตรตึงเลยนะครับเนี่ยแต่สุดท้ายเจอฟูเบลเยียมเราอาร์เตต้ายิ้มหวานจนฟันเหลืองเตอร์ตอนนี้โคตรสุดว่ะนี่ครับเดอะแบกของเราครับพี่ตู้ลูกากูนะคุณผู้ชมเล่น1เกมซัดไป3ลูกอ่ะกดแฮตทริกให้ทีมได้สำเร็จนะครับไม่มีใครแบกนอกจากเขาเลยนะครับเนี่ยลูกากูอ่ะนี่ไงผมได้กำลังใจมาจากคนดูไงคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์ทำให้ผมชนะถึง 4-1 เลยนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามนี้หดตดหายนะฮะฟูเบลเยียมของเราน้องขอมาพี่ก็จัดให้แล้วนะครับเนี่ยต่อให้พี่จะไม่ถนัดแต่พี่ก็จะสู้สุดความสามารถนะแต่ไม่คิดเลยว่าลูกากูพี่ตู้เย็นของเราจะเป็นพระเอกในเกมนี้ว่ะคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.